สายดีสบายดีทุกคนเมื่อนี้มาพบกับรุ่นอีกแล้วเนาะเมื่อนี้รุ่นกะมีแนวจะให้ทุกคนเบิ่งเนราว่าเมื่อนี้รุ่นกะเลี้ยงกระต่ายมาประมาณสามกสกามเล้อนาทีทุกคนแต่ยังโบกลูกเถอ่เมื่อนี้รุ่นจะไปเอาพักบงมาให้กระต่าย้ะทุกคนอันนี้กะกระต่ายขาวนาะทุกคนอันนี้เขาจะมีซี่โครงนะทุกคนเพราะว่าเอาบรรยุน้ำกันละมันมันกัดกันนะทุกคน นี่อันนี้ก็ให้ยูเป็นขู่เป็นขู่นะทุกคนของนี่ก็จะมีสามตัวเลยนะทุกคนเนาะตอนนี้กระต่ายเขามีเจ็ดตัวนะทุกคนนี่อันนี้มันตัวแม่มยมัน้ะทุกคนตัวแม่ก็ไปพอมันนี่นี่ทุกคนงามบ่ทุกคน นี่ทุกคนเพื่อนกำลังกินกินหยาแล้วทุกคนเนาะเพราะว่าช่วงนี้รุ่นบุญเลไปไปเอาพักบ่งมาให้กินเดี๋ยวมื่อวรุ่นจะไปเอาพักบ่งมาให้กระต่ายกินนะทุกคนเอาพักบ่งกันเลย ตอนเจี๊ยบบอกบอกเนาะนี่ทุกคนเขาจะไปเก็บอยู่ขุนเนาะพวกนันขู่นั่นแมนหมดเหรอพะบองทุกคนนะทุกคนอันนี้มัอนพะบองมาเนาะเขาจะเก็บไปให้กระต่ายแบบยูนี่เนาะทุกคนไปเก็บกันเลยเขาควรจะเอาหมีมาทุกคนเนาะเพราะว่าลืมเอาหมีทองเอามือนนเะทุกคแต่ว่าสวงนี่พน คนตกมันก็นจะเบอร์มันจะเป็นป้องเป็นปองอยู่นะทุกคนกะต่ใต้ินแก่นะทุกคนนีญหาของมันะนักทุกคนพ่อมาทำการซีคนเข้าไปทางห้างนะก็เก็บคนละบ เพราะว่าจะเอาแต้ันพักบุงไ้กระใต้กินมันกับแบบบุม,มกักนะทุกคนเพราะว่าจะต้โตในเตี้ยแนวกินให้มันตลอดเนะ เก็บเอาให้กระต่ายกระไดนะทุกคนเอาไปขวกินกระไดนะทุกคนเนาะ จะเก็บให้ในติมมงกระสายนะทุกคนเนาะกระตาเอา,เอากระตามาเก็บเอาเลย เขาเก็บเมื่อยไรที่นนทุกคนผ้พาผ้าแดดนาะทุกคนเวาจะตากเนาะเพราะว่ากระต่ายมักกินหญ้าแห้งทุกคนกระต่ายมาก,กินหญ้าแห้งเขาเมื่อยไรฮาก็เอาไปตากไว้ทุกคนตากให้ม่ถึง นี่ ลอันนี้กระแม่มันุ้นคนเนอะเส็นป้าพ่าผล่มาเลย ปลาเบิ้งกระต่ายเกิดหลูเนาะทุกคนเนะาะกระต่ายจะเกิดจากโตเนาะเพราะว่าตะกี้รุ่นเคยเลี้ยงอยู่เนาะมันเกิดเถื่อนึงเป็ดเก่าโตคนทุกคน โหนล้วยาวเลยนะคนอ่ะงาม คนก็จะเต็มกระตาแล้วนะ เป็นตาออนซอรนะทุกคนเนาะเพราะงามๆใช่นามนี่

พอแล้วนะทุกคนเนาะหลายๆแล้วเนาะมีแต่ห้าเอเมือนะแล้วเ้าจะให้กรไตยกี่เนาะเดี๋ยวรุ่นถ่ายให้ทุกคนลงไหมนะทุกคนตะเบ้นไก่จะตกดินนะทุกคนเนาะงามตลอดเลยตอนตอนมาเก็บก็บมาสองสามคนนะทุกคนพอมาแล้วอเอียอทนกับเก็บทุกคน เัยเอาลองอลทุกคนน้องมนานคอยมาเอามาอานมาเก็บย่นี่อน่นะทุกคนเ,เพราะว่า,ากลากไปเห็นมันงานเนาะเนือน้อไม้เนี่ยแ่านกับประดาทุกคน มะฮุงนนทะคุคนี่ความงามนะพักบุงแดงหมดแล้วนี่อ๋อในงามคุณ ทุกคนนี่ทุกคนมีแต่ยองทำงานเนาะนี่ทุกคนเฮ้ามาหัที่แล้วเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าไปตอนหัวแรงมาหอดเฮือนกะคำๆน่นแน่งเนาะทุกคนเนาะเขาจะเอาหยางห้กระต่ายเนาะหยาอนี้กะบุ้งกับหยางหยางเนาะตั้งจะว่ามือนั่นแต้พักบงแล้วเอามาให้กระต่ายกินแต่ว่ากระต่ายมักหยางันี่นะทุกคนลงอเลทุกคนมาหกระต่ยกินกระต่ายหมนบนี่เพิ่นมักเพิ่นเพิ่นกินได้เเพนกินดีได้นี่ นี่เพิ่มากเลยเพิมากอีดีได้หยาดเลยนะฮนนู้ว่าในกระส่งตัวนะทุกคนเนาะแต่ว่าถ้าเอาถ้ากรงให้กินนะทุกคนมันจะก็กินเนาะตั้งใจจะบาา่มักทอยหยานั่นแต่ว่าบู้ว่าหยาดอย่างเนาะแต่ลุงกับวัญญาณทุกคนนี่ยหูแต่ว่า,วามันมันจะออกกินคิวๆนะทุกคนคิวๆยากแายๆคือกับใบหย,ยาใบาย,ยาสูบเลยทุกคน นี่เพิ่นมักเลยนี่วันนี้เอามาเบิง้งตัวผกอันนี้เนะาะเอาอนี่มาให้ผอมนผันเลทุกคนนี่คุณพิ่นมักอีกดีเล้วทุกคนเนาะมักพวกเขาบ่งอีทุกคนแก้วน้ำยานี่กระไลเลยทุกคนมืน่อมื่อหนารุ่นจะทากัเบิ้งส่นมันเลยทุกคนนี่ ของ,ของ,งมังจะมีสามตัวทุกคนขอบหนึ่งแล้วก็มีสงแล้วก็อีกของหนึ่งกับมีสง,นะง,งเนาะพอมีเจ็ดตัวนะเพราะวันใี้ของเพื่อดูเลยพุนี่ต,ต,ตุ้ยวัาตุ้ยนี่ว้าย งามาทุกคนสำหรับคลิปนี้รุ่นกาฝากทุกคนกดติดตามและกดซับสไคร b e เพื่อเป็นกำลังใจให้รุ่นดเด้อร์สำหรับคลิปนี้รุ่นกาขอลาทุกคนไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย